ขอบคุณครับคุณป้าเอ๋คุณป้าเอ๋
ขอบคุณมากครับ
ตามไปทุกที่นะครับขอบคุณมากที่ให้รางวัลสอนรามคนเดียว
คน เอาว่าแดกเขาอีก
พูดพูดไปงั้นแหละ ไม่มีรับรอยจริงเหรอ
เออแล้วคนเดียวจริงด้วย
อย่ามาทวง
เออมีลาบลอยมาฝาก
มีลาบลอยฝาก
ครับผม
ไปเรียกมาน้อง
เออ เฮ้ย
เจอหรือยัง
ไปคุยกับเขาหน่อย
ใครอีกอะเสียเวลาจริงเนี่ย
เสียเวลาเวลาไหน เนี่ยแหละ
มีคนหรือเปรตวัดม่วงเนี่ย
คนคน
โอ้โห
อย่าหลังไหว
ไหนนะ ลมร้อนซะด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่เรียกผมเหรอ
สวัสดีครับ เรียกน้องครับ เป็นไงครับเนี่ย
อะไร
คุยคุยกับเขา
อ๋อ พอดีว่าผมเป็นคนบ้านนอกครับพี่
คุณไม่นอกเหรอครับ
นี่พี่เป็นคนในเมืองใช่หรือเปล่า
ครับผมคนในเมืองครับ
อ๋อ นี่พี่เป็นสันนิบาตเหรอครับเนี่ย
พี่ชื่นชมพี่ชื่นชมน้อง
อ๋อ
ว่าไงครับ
รูปร่างชอบกลดีครับ
พี่ชมกูปะเนี่ย
ชมครับพี่เพิ่งเคยเห็น
อยากเป็นทหารเปล่า
เอ่อ พอดีว่าผมมันมีธุระครับ
มีธุระ
เห็นพี่แต่งตัวแบบนี้เนี่ยแสดงว่าต้องใหญ่โต
ขอบคุณครับที่มอบรางวัลให้กับศิลปินในทีมงาน ศรรามน้ำเพชร
เต่าด้วยเปล่าเต่าด้วยเปล่ามีเปล่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งลุกสิเดี๋ยวกูจะอายเขา
ขอบคุณป้านะ
โอ้มีหลายพวงขอบคุณครับ
รอแน่ใจก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เต่าด้วยเต่าด้วยเต่าด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ
หมดพวงเลยไหม
ใจเย็นเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เขาแย่เล่นเป็นไง ขอบคุณครับ
อ๋อเขาบอกหน้ามึงมีราศี ขอบคุณครับที่มากลับมามอบรางวัลให้กับไอเบลคนเดียว
ประท้วงตลอด เว้ยคำน้อง
เห็นพี่แต่งตัวแบบนี้นะแสดงว่าต้องเป็นคนใหญ่คนโตในเมืองหลวงใช่ไหม
ถูกต้องครับ
พอดีเลยครับพี่ผมเนี่ยมาใช้หนี้แทนแม่ครับ
มาใช้นี่แทน
ผมเนี่ยเป็นคนบ้านนอก
อ๋อ
ตั้งใจจะมาใช้หนี้แทนแม่เลยแต่พอ
ครับผม
พอดีว่า เจ้าของหนี้เนี่ยเป็นแม่ทัพผมไม่รู้จักเลยรู้จักแต่ชื่ออย่างเดียวหน้าตาไม่เคยเห็น
อืม อ๋อ
ก็เลยอยากให้พี่ช่วยหน่อย
เขาชื่ออะไรน้อง
ชื่อว่า แม่ทัพมนตราครับ
ไม่ทำตา
ใช่ครับพี่
จะเอาเงินมาใช้เขาแต่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเขา
ไม่เคย
เท่าไหร่น้องเงิน
สามพันบาทครับ
ไอ้ไก่บ้านนอก มันคงไม่รู้สินะ ว่ามันน่ะโง่ สามพันหน่อๆหาที่ไหนได้ ไอ้โง่ เดี๋ยวหลอกแดกแม่งซะสามพันเลย
คุยคนเดียวไม่กูเลย โดนฟัน
น้อง มาจากบ้านนอกใช่ไหม
นี่เสียงพี่เป็นส้นตีนอะไรเนี่ย
พี่เปลี่ยนไปนะเนี่ย
คงไม่รู้จักมนตาสินะ
ผมไม่รู้จักครับพี่ถ้าผมรู้จักผมจะถามพี่ไหมเนี่ย
พี่จะบอกให้น้องรู้เอาไว้นะ
ทำไมครับ
ว่าพี่นี่แหละแม่ทัพ มนตรา สามพันครับสามพันครับ สามพันกริ้วกริ้ว
ไอ้แม่ทัพมนตรา
ผมนี่แหละ
มึง
ไป อะไรแล้วเฮ้ย อะไรอ่ะตังกูอ่ะเอาตังก่อนเลยตังกูอยู่ไหนอ่ะ
หามึงมาหลายปีแล้วไอ้แม่ทัพมนตรา
ตังกู อะไร
วันนี้กูต้องฆ่ามึงให้ได้
บ้าเปล่า
ไอ้
ตังกู ตังกูนะ